เด้อพี่น้องเอ๋ย สาวตุ้มน่ะ นอกจากสิเป็นยูทูบเบอร์แล้วนะ ยังเฮ็ดปอเปี๊ยะขายอีกเด้ แต่ว่าเฮ็ดตามสั่งดอก คันเพิ่นบ่สั่งก็บ่เฮ็ด เพราะว่ามันเป็นเวียกหลายเนาะ อันนี้คือสาวตุ้มพันมื้อนี้ เฮ็ดมื้อนี้ ห่อมื้อนี้ ลูกค้าผู้เดียว เป็นลูกค้าเก่าเนาะ เพิ่นทำงานธนาคาร เพิ่นก็สั่ง 200 อัน สาวตุ้มก็เลยเฮ็ดแล้วเรียบร้อย ขายโตละ 2 แฟรงค์เนาะ 2 แฟรงค์ก็สิตกราคา 2 แฟรงค์ แฟรงค์หนึ่งก็สิ 39 บาทเนาะ ตอนหนึ่งก็สิได้ 78 บาทบ่ คิดว่าเนาะ ได้ 78 บาท คิดเป็นเงินไทย แต่ว่าอย่าไปคิดเป็นเงินไทยเถาะพี่น้อง เพราะว่าเฮ็ดอยู่นี่ กินอยู่นี่ ขายอยู่นี่ มันก็สิได้ราคานี่ล่ะ คันเฮ็ดแล้ว หลบเมือใช้เงินอยู่เมืองไทยมันก็ไคติ ก็เลยถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าเฮ็ดยูทูบเดือนหนึ่งสาวตุ้มได้ 6 เหรียญมั้ง แต่ว่าอันนี้มื้อนี้สาวตุ้มเฮ็ดมื้อเดียว ได้เงิน ก็สิได้เงิน 400 แฟรงค์เนาะพี่น้อง เบิดนี่ ได้เงิน 400 แฟรงค์ ก็สิเอา 39 คูณ ก็สิประมาณ 15,000 เนาะ สาวตุ้มได้ ก็คือผลงานของสาวตุ้มวันนี้เนาะพี่น้อง นั่งอยู่เบิดมื้อเลย โดนๆ เฮ็ดเทื่อ 6 เดือนเฮ็ดเทื่อหนึ่ง เพราะว่าสาวตุ้มบ่เฮ็ดซุมื้อเนาะ เวียกประจำก็เมื่อยแล้ว มื้อนี้เห็นว่าเพิ่นเป็นแขกประจำ ลูกค้าประจำ ก็เลยเฮ็ดให้เพิ่นซื่อๆ คันบ่ซั้นก็บ่เฮ็ด ผลงานวันนี้พี่น้อง ปอเปี๊ยะฝีมือสาวตุ้มบ้านตำแย ผู้ใดอยากกินก็สั่งเด้อ ยามเมือเมืองไทยสิเฮ็ดให้กิน โอ้ เฮ็ดไปถวายพระนี่เพิ่นว่าแซ่บว่านัวแท้เด้ ฝีมือใช้ได้อยู่ ลูกเต้าสาวตุ้มบ่ไปกินของผู้อื่นเลยเด้ กินแต่ของแม่ แต่ว่าก็ฝึกสอนวิทยายุทธให้ลูกสาวลูกชายแล้วล่ะ เฮ็ดเป็นเบิดซุคน ผลงานปอเปี๊ยะของสาวตุ้ม